สวัสดีครับ วันนี้มาที่แอป picsart นะครับคำถามคืออยากจะแต่งรูปนะครับขาวดำนะครับ แล้วก็มีสีสลับกันนะครับ ใช้แอปตัวไหนทำได้บ้างนะครับ ก็เอาแอปที่ผมชำนาญที่สุดนะครับ ก็คือ picsart นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวจะมาลองสร้างรูปขาวดำแบบดูดีดูดีนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองทำกันนะครับ เปิด picsart เลยนะครับ ผมเปิดมาแล้วนะ ก็ไปหารูปกันนะครับ วิธีการใช้งานก็ picsart นะครับคำถามที่ถามกันโคตรบ่อยนะครับ ก็คือมันฟรีหรือเปล่าพี่ มันเสียตังค์หรือเปล่าพี่ทำไมผมไม่ฟรีทำไมผมเสียตังค์นะครับ ก็อธิบายแบบนี้นะครับ แอป 80% สมัยนี้คือเขาจะให้เราเล่นฟรี ประมาณหนึ่งที่เหลือ ก็จะให้เสียตังค์ไปซื้อฟิลเตอร์นะครับ หรือว่าการตัดรูปแบบสวยๆนะครับ เหมือนกั๊กอะ มันจะเป็นแบบฟรีแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีแบบฟรี 100% แล้วนะครับ ถ้ามีก็หายากมากๆนะครับ ไว้ถ้าหาเจอเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ ว่ามีแอปไหนบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ฟรีครึ่ง ไม่ฟรีครึ่งนะ เพื่อนๆต้องจำไว้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือดูง่ายๆว่าส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราไปเลือก ฟิลเตอร์หรือว่าฟังก์ชันฟรีเนี่ย มันจะเซฟได้นะครับ แต่ถ้าไปเลือกปุ๊บ แล้วมันเด้งมาหน้าจ่ายตังค์หรือว่ากดเข้าไปบันทึกภาพไม่ได้ ก็ให้สันนิษฐานว่าฟิลเตอร์ตัวนั้นเราไปเลือกตัวเสียตังค์นะครับ get แล้วนะ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แอปนี้ ทุกแอปนะครับ ในโลกนี้แล้วครับ ตอนนี้นะครับ อาจจะมีส่วนน้อยที่ฟรีจริงๆนะครับ โอเค มาเลือกรูปเลยนะครับ ก็วิธีเลือกรูปก็บวกนะครับ แล้วก็ถ้าเอาทั้งหมดจากอัลบั้มก็อันนี้นะครับ หรือว่าจะไปเลือกรูปอื่นๆก็ได้นะ เดี๋ยวผมสอนใช้รูปอื่นๆดีกว่า เขาจะมีนะครับ รูปฟรีอยู่เดี๋ยวนะ ยังมีอยู่ไหมผมหาก่อนนะ เพราะว่า นี่พื้นหลังยอดนิยมนะครับ รูปฟรี มันยังเอาออกไปหรือยังนะ ผมหาก่อนนะ ฟรีสไตล์ ภาพ AI นะครับ เอา AI มาทำก็ได้นะครับ พื้นหลังยอดนิยม เปลี่ยนสีผม รีเพย์ มันเอาตัวเลือกหายไปแล้วครับ ไม่เป็นไร เราเอารูปของเราก็ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆดูวันนี้นะครับ อีกสักเดือน2เดือน หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้สังเกตเรื่องของการภาษานะครับ เนี่ย พวกเนี้ยเพื่อนๆสังเกต นะครับ มันจะยังเหมือนเดิมแต่ว่ามันแค่เปลี่ยน นะครับ ว่ามันเอาไปไว้ตรงนั้นทีตรงนี้ที มันจะไม่เหมือนกัน 100% อยู่แล้วนะครับ เอารูปคุณแฟนแล้วกัน วิธีง่ายๆนะครับ ก็ ให้เราถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ ถ่ายเป็นรูปหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าเซลฟี่เนี่ย มันจะตัดง่ายนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้มันใช้คำว่าเซลฟี่เว้ย เนี่ยรูปเซลฟี่นะครับ หรือว่ารูปหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย มันจะง่ายนะครับ เวลาเรา ตัดภาพพื้นหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาสักรูปหนึ่ง เอารูปคุณแฟนแล้วกันเนาะ รูปไหนดี รูปไหนดี รูปนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย ก็จะมี ad ขึ้น ก็ดูนิดนึงนะครับ โค้ดขึ้นบ่อยเหลือเกินนะครับ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับ อย่าไปโกรธเขากดโค้ดไปนะครับ ทีนี้รูปนี้นะครับ รูปนี้วิธีการหาขาวดำปกติก่อนนะครับ ขาวดำปกติก็เพื่อนๆดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่าง เอฟเฟกต์นะครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ ก็จะมีด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นโหมด ก็เลือกไปที่ขาวดำนะครับ แล้วก็ไล่ดูเลยนะครับ จึ๊ก จึ๊ก เห็นไหมครับ มันก็จะมีหลายเฉด แต่ว่า TRY แบบนี้คือเสียตังค์แบบชัดเจนนะครับ ไม่ต้องเลือก เนี่ย กดจึ๊ก ก็ลองดูอันไหนที่ชอบนะครับ เอาที่แบบฟรีๆแล้วชอบนะ ประมาณนี้นะครับ สมมติชอบอันนี้ใช่ไหม กดเข้าไปอีกทีนึงปุ๊บ มันก็จะมีการตั้งค่าเพิ่มนะครับ อย่างเช่นไม่ชัดนะครับ มันก็จะเบลอหรือว่าไม่ชัดอะไรก็ว่าไปเป็นเอฟเฟกต์เขานะครับ แล้วก็ unsharpen ก็คือความคมเห็นไหมครับ เอาคมๆเลย แล้วก็จางนะครับ จางก็คือมันจะเป็นรอยต่อระหว่างรูปเก่ากับรูปใหม่ เวลาเอาฟิลเตอร์มาใช้นะครับ อันนี้คือรูปเก่าก็คือมีสีนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์คือขาวดำใช่ปะแต่ถ้าอยากให้มันผสมกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้ผสมกันนะครับ เห็นไหมมันก็จะอมแบบ สีนิดนึงนะครับ แต่ว่าเคสนี้คือเอาขาวดำใช่ปะก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีการ fade ตรงนี้อีกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดู ปุ๊บเห็นไหมจำนวนเท่ามันก็จะมีการซ้อน ของเขานะครับ ซ้อนแบบของเขานะครับ เราสามารถเข้ามาปรับตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ นี่คือข้อดีของ picsart นะครับ เขาจะมีฟังก์ชันเอามาให้เล่นประยุกต์ กันเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ย เอามาเสริมเติมแต่งนะครับ แล้วแต่จินตนาการนะครับ เวลาเราแต่งรูปเดียวกัน 2 ครั้งนะครับ บางทีเราอาจจะแต่งไม่เหมือนกันด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าลืมว่าใช้อะไรไปบ้างนะครับ เนี่ยลองเล่นดูนะครับ โอเค หมดนี้สมมุติเอาขาวดำธรรมดาก็ สามารถเซฟนะครับ หรือว่ากดนำไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากให้นะครับ บางจุดมันเป็นสีนะครับ บางจุดมันเป็นสีก็ให้เราไปใช้คำสั่งยางลบด้านบนนะครับ ผมปิดก็คือแตะทีนึงก็จะหดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกยางลบนะครับ ปึ๊บ ยางลบคืออะไรนะครับ ยางลบก็คือเราสามารถแมสนะครับ ก็คือลบนะครับ บางส่วนนะครับ ก็คือลบบางส่วน อันนี้คือลบฟิลเตอร์ขาวดำบางส่วนออกนะครับ เพื่อนๆ get เนาะ เลือกยางลบก็คือลบฟิลเตอร์บางตัวออก หรือว่าระบายกลับเข้ามานะครับ แต่ว่า picsart เนี่ยมันจะมีตัวสำเร็จรูปให้เราเลือกนะครับ ก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ผมไปแตะแล้วคือลบแล้วเห็นปะ สีมันก็จะเป็นสีเดิมนะครับ เห็นไหม ผมขอ back กลับนะครับ ด้านบนคือ back กลับนะครับ ด้านบน นะครับเนี่ย back กลับนะครับโอเคเราสามารถนะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ กดลงไปก่อนเราสามารถเลือกอัตโนมัติได้นะครับโดยการไปที่ตรงนี้ครับ ตัวเลือกนะครับเนี่ยตัวเลือกนะครับเลือกก็คือให้ AI มันเป็นคนลบนะครับ มันก็จะมีโหมดเพิ่มมาใช่ไหมครับตรงเลือกตรงนี้ก็อย่างเช่นบุคคลก็คือ AI เลือกลบเฉพาะบุคคลลองกดเลยแล้วกันกดนะบุคคลปุ๊บ มันก็จะไปลบบุคคลนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ลบตัวบุคคลนะ AI ก็คือลบเฉพาะด้านข้างบุคคลออกนะครับเหลือไว้แต่บุคคลนะมันเข้าใจว่าเหลือบุคคลที่ไม่ลบไปลบด้านข้างออกเพื่อนๆเก็ตใช่ไหม มันก็จะมีวิธีในการ ขยับสลับกลับมาโดยการไปที่ตรงนี้ครับกลับด้านนะครับ ปุ๊บเห็นไหมกลับด้านนะครับไอ้ตรงที่ถูกเลือกด้านหลังก็จะสลับกลับมาเลือกด้านหน้าเห็นไหมครับง่ายทำแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ กับอันต่อมานะครับก็จะมีเนี่ยใบหน้า เห็นไหมครับเลือกแต่ใบหน้า เสื้อผ้าเลือกแต่เสื้อผ้านะครับ ท้องฟ้าเลือกแต่ท้องฟ้าก็คือคำสั่ง AI เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับนะอย่างเงี้ย หรือว่าทำให้คืนสภาพอันนี้โหมดนี้จบนะต่อไปโหมดนี้นะครับอธิบายอยู่นะตอนนี้ อันนี้ก็คือเหมือนกับแมนนวลนะครับเราระบายเองสมมุติว่า AI แม่งระบายไม่ดีว่ะเราก็อยากจะระบายเองใช่ไหมเนี่ยเราก็เลือกหัวขนาดแปรงนะครับความทึบ ตรงเนี้ยลบได้แล้วก็ระบายเองฮะเนี่ยลบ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  ระบายกลับมาก็เลือกยางลบนะครับเห็นไหมสลับกันได้เนี่ยปากกายยางลบเนี่ยเห็นไหม ก็ลบสลับกลับมาเห็นไหม แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะทุกคนนะผมว่าผมสอนแบบ เข้าใจง่ายสุดแล้วนะครับแล้วก็ ยังลบปากกาไปแล้วใช่ไหมต่อไปรูปร่างนะครับมันก็เป็นการลบ AI โดยการใช้ รูปทรงสมมติวงกลม เห็นไหมลบเป็นวงกลมเห็นไหมครับลบเป็นหัวใจเห็นไหมครับ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กลับด้านก็อย่างที่บอกครับสลับด้านเวลาเราเลือกนะครับ โอเคเห็นไหมประมาณนี้นะครับสมมติเอา บุคคลแล้วก็กลับด้านนะครับเนี่ยแค่นี้ เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดถูกด้านบนขวานะครับทีนี้ก็ไปลอง ปรับแต่งนะครับเนี่ยถ้าเราเลือกสมมุติเรากดถูกแล้วใช่ป่ะเราเลือก ฟิลเตอร์ตัวอื่นนะครับมันก็จะติดตัวอื่นไปด้วยแต่ว่าไอ้ตรงที่เราเลือกตรงคนเนี่ยมันได้ถูกลบไปแล้วไงเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกตัวอื่นนะครับมันก็จะปรับแค่ ด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลังมันก็จะเปลี่ยนเฉยๆเห็นไหม อย่างสวยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เลือกดูว่าอันไหนที่เพื่อนๆชอบนะครับทีนี้ถ้าเราโอเคแล้วเราค่อยกดนำไปใช้ด้านบนขวานะครับด้านบนขวา โอเค ด้านบนขวานะครับ เนี่ยมันสามารถกดเข้ามาแล้วก็ เลือกใช้นู่นนี่นั่นปรับต่อได้ด้วยนะครับ คือตัวเลือกโคตรเยอะเลยครับกดนำไปใช้ด้านบนขวานะครับ เห็นไหม เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็จะเซฟเป็นรูปทั้งหมดแล้วนะครับ เวลาเราปรับมันก็จะปรับทั้งภาพนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับเลือกเอฟเฟกต์นะครับ ทีนี้ก็ไปปรับ ทั้งภาพได้นะครับ เลือกตรงนี้เล่นได้หมดนะครับ เล่นได้หมด ทีนี้มันปรับทั้งภาพแล้วเห็นไหมครับ อันนี้สวยดีนะครับ เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่องกดนำไปใช้ให้มันเซฟรวมกันนะครับ ทีนี้ก็อาจจะต้องมา retouch หน่อยนะครับ ให้หน้าแบบ สว่างหน่อย auto ไปนะครับ แต่ว่าไอ้ ปรับความสว่างผิวพรรณเนี่ย picsart มันสู้เหมยตู้หรือว่าแอปอื่นๆไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันปรับได้พองามนะครับ แต่ว่า ปรับให้มันแบบเวอร์วังอ่ะ มันส่วนใหญ่มันจะล็อกไว้ไหมครับให้มันล็อกไว้นะครับ ไม่ค่อยได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจการทำงานนะครับ ของ picsart ในการลบแล้วนะ เพื่อนๆผมสอนแบบน่าจะเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็กดนำไปใช้นะครับวิธีการเซฟกดนำไปใช้ แล้วก็กดถัดไป ทีนี้มันอาจจะมีโฆษณาขึ้น ก็รอไปนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยครับ กดบันทึก บันทึก โอเค บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ จบนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมจะมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับ ก็คือเก็บคูปองส่งฟรีส่วนลดโค้ดต่างๆของ Shopee Lazada เพื่อนๆที่อยากจะซื้อของนะครับ ในช่วงเทศกาลหรือช่วงไหนก็แล้วแต่นะครับ มันมีโค้ดพวกส่งฟรีเข้ามาเก็บกันนะครับ แล้วก็เข้าไปซื้อสินค้า ผมจะได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ จากยอดที่เพื่อนๆซื้อนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ อยากได้บัตรใบไหนก็ลองดูผมมีหลายใบอยู่นะครับ ของแท้นะครับ แล้วก็ซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ มีหมด ซื้อคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT ออนไลน์ แล้วก็แบรนด์ชั้นนำออนไลน์นะครับ เป็นแบรนด์ Asset Trade นะครับ ก็จะเป็น Affiliate โปรแกรมเกี่ยวกับการซื้อสินค้าเหมือนกันนะครับ ชอบแบรนด์ไหนอยาก support กันด้านล่างมีลิงก์กดได้เลยนะครับ หรือว่าปุ่มพวก Super Thanks ปุ่มสมัครสมาชิก อยากกดอะไรกดได้เลยนะครับ ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วย โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ